จุกรูว่าไงครับเพื่อนรักเสี่ยยะจัดให้แล้วครับผม ออนิว 4 ประตู รถบ้านงามๆสวยๆงวดผ่อน 9,000 บาทตลอดสัญญา จัดมาให้พี่น้องแล้วครับผม ชมรถเลยอ้าวสีฟ้าสีเทาเมทัลลิกหรือสีอะไรเนี่ยที่เขาเรียกกันเนี่ย ปี 2012 ครับผม รถบ้านเปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่ให้เรียบร้อยหล่อๆครับผม 4 ประตูด้วยกระจกปรับไฟฟ้า คันนี้ตีตู้ ลำโพงเล็กหน่อยนะครับพี่น้อง เลขไมล์ 170,000ครับ สวยๆ เบาะหนังรอบคันเป็น 2.5 L ปี 2012 4 ประตูฟรีดาวน์ฟรีจองบัตรใบเดียวออกรถจบ0 บาท รถบ้านสภาพป้ายแดงเลยครับผมตะคงตะเข็บเดิมหมดครับ หัวนงหัวน็อตการันตีเลยบ่มีห้อยไข่ห้อยแกะครับผมบ่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แท้แน่นอนครับผม รถบ้านเดิมๆสวยๆ กระบะไลเนอร์เดิมๆรถบ่เคยบรรทุกของหนักครับพี่น้องครับผม เกษตรกรค้าขายรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนพ่อบ้านแม่บ้านรปภ.ขับวินขับแกร็บขับ6ล้อขับ10ล้อ เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์กรีดยงกรีดยาง เผาอ้อยเผาถ่านนะครับผมเสี่ยยะรับจะรัดจับจบ0 บาทให้ซื้อได้ทุกอาชีพซื้อได้ทั่วประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้พี่น้องบ่ต้องยากมากครับผมเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้านครับผม มาเบิ่งห้องเครื่อง นี่เบิ่งพี่น้อง เครื่องแห้งๆเครื่องเดิมๆครับผมน็อตหนาเดิมครับผมข้านน็อตข้านหนาเดิมหมดแผ่นเพกอยู่ครบ เครื่องแห้งสนิท เดี๋ยวฝาครอบเครื่องเอามาใส่ให้สติกเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบครับผม สวยๆ รถบ้านเดิมๆครับผมปี 2012 กับ 2.5 L ครับ All New Isuzu D-Max 2.5 L ปี 2012 4 ประตู ราคาขายหน้าโชว์รูมเลย 519,000 บาท พี่น้องเบิงเสี่ยยะอยู่แคปหน้าจอ แอดไลน์หน้าช่อง TikTok Facebook YouTube เอาส่วนลดจองออนไลน์ไปเลย 20,000 บาท เหลือขาย 499,000 บาท เอางวดผ่อน 9,000 บาทตลอดสัญญา ออกรถจบ0 บาท ผู้ใดมักผู้ใดชอบ พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแจ๋วด้านล่าง เดี๋ยวซุ่มแจกเสื้อ FC แฟนเพจไปให้คลิปหน้าอยากเบิ่งหยังคอมเมนต์บอกด้านล่าง เดี๋ยวจัดมาให้เบิ่งเด้อครับผม แจ๋ว